ของมาถึงเชียงรายแล้วนะ ของมาถึงเชียงรายแล้วมันตื่นเต้นนะ อยากเห็นจริงๆอ่ะ อืม โอ้ ว้าว พี่เขาแพ็คมาอย่างดีนะ แพคเกจจิ้ง อืม แกะมือเดียวนะ อาจจะดูไม่โอเคตอนแกะนะแต่ จะเบามือ ว้าว เบามากครับ โอ้โอ โอ้โอ โอ้โอ้ ผมไม่รู้จะพูดว่าไงอะโอ้โออย่างเดียวเลยฮะ ฮะ ยา ยา หมวกปีหนึ่งเก้าแปดห้าครับ แต่ เท่าที่ถามข้อมูลนะฮะจากพี่ที่เขาแบ่งปันมาให้นะเขาบอกว่าหมวกผลิตเดือนแปด ปีเก้าสิบนะฮะ แต่เป็นโมเดลปีหนึ่งเก้าแปดห้า โอ้เห็นแล้วตื่นเต้น เห็นแล้วตื่นเต้นนะพี่ก็บอกว่าเขาเก็บหมวกไว้ อยู่สิบกว่าใบนะเป็นสิบสิบนะ นะฮะ แบ่งปันให้มาใช้อะ โอ้สุดยอดครับ มี ตรงนี้มีเรื่อง คราบกันนะตามอายุของเขาเลยนะ <laughs> ถ้าเป็น ถ้านึกถึงว่าหมวก กี่ปีนะ ยี่สิบสามสิบห้าปีสามสิบสามห้าปีนะ มาหล่อขนาดนี้นะ ผมก็ถือว่าโอ้โหมันโอเคมากๆเลยฮะ เดี๋ยวถ้าเราหาวิธีเอาออกได้หรือใครมีวิธีนะ แนะนำกันหน่อยจะได้มีหมวกสวยๆเก็บกับเขาบ้างสักหนึ่งใบฮะก็อยู่กับ NooM ฮะ ขอบคุณ คุณพี่ผมจำชื่อไม่ได้นะ คุณพี่อัจกรนะครับที่แบ่งปันหมวกกันน็อกดีๆสำหรับงานสะสมให้ NooM ฮะ